โซเชียลเหมือนเราเป็นคนคลั่งรักอยู่นะคะเจ
เหรอครับ
ใช่
ผมไม่รู้สึกเลยครับ
อ๋อเหรอ
ไม่หรือว่าเราเป็นคนคะ
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะที่รักกัน
3 ปีมั้งครับ
อ๋อ3579นะเลข
เฮ้ยอย่าแช่งสิ เขาแช่งเก่ง
ยังไงอ่ะ
เขาลงแบบรูปสวยๆหรือว่าลงรูปแบบมีแบบ เซ็กซี่นิดนึงเราก็จะแบบ จะเป็นทรงหมั่นไส้มากกว่า
วิวบ้างเป็นไงบ้างคะช่วงล็อกดาวน์
ครับผม
ได้เจอกันบ่อยไหม
ก็หวานกันไม่แผ่วเลย
ก็เจอครับเจอครับเจออยู่ตลอดแต่ว่าก็จะแบบมากินข้าวที่บ้านกับพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไปข้างนอกไม่ได้ครับ
สนิทมากขึ้นไหมคะแบบ
กับวิวเหรอครับสนิทอยู่แล้วครับ
แต่ในโซเชียลเหมือนเราเป็นคนคลั่งรักอยู่นะคะเจ
เหรอครับ
ใช่
ผมไม่รู้สึกเลยครับ
ไม่หรือว่าเราเป็นคนคลั่งรักตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงอะไร
ก็คุณต้องไปถามเขานะผมรู้สึกว่าแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าผมแบบคลั่งรักหรือว่าเป็นคนหวานอะไรนะเขาก็บอกว่าผมเป็นคนแบบเฉยๆนิ่งๆแบบ
แต่ก็มีคนแบบห่วงเหิงอะไรเยอะอยู่
หรอ
เป็นแซวเล่นๆมากกว่าใช่ไหมครับเวลาเขาลงแบบรูปสวยๆหรือว่าลงรูปแบบมีแบบ เซ็กซี่นิดนึงเราก็จะแบบ จะเป็นทรงหมั่นไส้มากกว่า ก็ห่วงครับห่วงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ว่าคือในเรื่อง IG หรือว่าเรื่องการทำงานอะไรแบบเนี้ยเราค่อนข้างจะไว้ใจกันให้แต่ละคนทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสมควรแล้วเราก็เชื่อว่าเขารู้ว่า ความพอดีของเขาอยู่แค่ไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไม่ค่อยแบบเข้าไปห้ามอะไรครับ
มีปรึกษาอะไรกัน
ครับ
มีปรึกษาอะไรกันบ้างไหมแบบช่วงที่ผ่านมาแบบว่าอยากจะทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยลงช่วงที่มันแบบว่างๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีลองคุยอาจจะทำแบบออนไลน์อะไรแบบเนี้ยครับ
เออเห็นบอกเจจะเปิด
ด้วยกัน
YouTube
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันก็ ผมว่าสมัยนี้มัน คนอาจจะเข้าไม่ถึงศิลปินดาราที่อยู่ในจอทีวีแล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบตัวตนเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยครับการให้เขาได้รู้ตัวตนของเราอ่ะก็ถือว่าเป็นข้อดี ครับผม
จะทำเป็นช่องคู่กันหรือยังไงคะ
อันนี้ต้องลองดูอีกทีครับว่าคิวเป็นยังไงเพราะว่าผมเพิ่งปิดกล้องแล้วเขาก็เพิ่งเปิดกล้องอะไรแบบเนี้ยมันสลับกันอยู่
คอนเทนต์เป็นแนวไลฟ์สไตล์โดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่น่าจะเป็นแบบอะไรที่ทำให้เห็นตัวตนของเราแล้วก็ตัวตนของคนที่อยู่ในแต่ละ EP อะไรแบบเนี้ยครับ
ก็เหมือนว่าจะทำให้เราแบบมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเพราะว่าก็ต้องเหมือนแบบถ้าสมมติมีอนาคตแบบได้ถ่าย YouTube ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
จะมีโชว์หวานไหม
ครับ
จะหวานไหมคะสามารถหวานออกกล้องออกอะไรอย่างงี้กันได้ไหม
เขาคงไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญผมทุก EP นะ
เขาก็อาจจะมาแบบดูแลไง
<laughs> ก็มีบ้างมีบ้าง
ดูไลฟ์สไตล์ วันนี้แบบไปคาเฟ่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไปถ่าย
ครับครับก็คิดไว้อยู่คิดไว้อยู่ครับเขา เขาก็ไม่ได้ว่างทุกวันนะพี่
ช่วงนี้จะมีทริปสวีทกันไหมคะ
โอ้ทริปน่าจะเป็นสักพักเลยครับเพราะว่า เราแบบเหมือนสถานการณ์ด้วยที่มันเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าแบบเปิดหรือไม่เปิด100%อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ เขาก็เปิดกล้องละครแล้วแล้วคิวตอนนี้มันเหมือนสลับกัน ตอนที่ผมถ่ายวิมานทรายอยู่มันจันทร์อังคารพุธเขาเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ครับ ก็ถ้ามีว่างได้สักอาทิตย์หนึ่งอาจจะลองคิดดูว่าจะไปไหนดี ครับ
ห่างกันมาสักพักแล้วยังมี moment น้อยใจที่เขาไม่ให้ลงรูปคู่บ้างไหม
อะไรนะครับ
ยังมี moment น้อยใจที่เขาไม่ให้ลงรูปคู่บ้างไหม
ที่เขาไม่ได้ลงรูปคู่
ยังมี moment
ตัวเราเองก็ไม่ได้ลงรูปคู่แล้ววิวก็น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
อ๋อผมไม่มีนะ ครับ แต่ต้อง ไม่รู้สิผมว่ามันสำหรับผมอะมันเป็นคนละเรื่องกัน แบบชีวิตจริงกับโซเชียลหรือว่าอะไรเราไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็บอกทุกคนว่าเราอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ครับ
อย่างเห่อรถเราก็เห่อรถหนักขั้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็เดินดูรถอยู่กับเขาทั้งวันเหมือนกัน
เขาก็เดินดูรถอยู่กับเขาแหละครับก็เดินวนๆเขาก็แบบทำหน้าเซ็งๆว่าแบบจะเห่ออะไรนักหนาอะไรแบบเนี้ยแต่เพราะว่าเขาก็ช่วยเลือกด้วย ว่าแบบรุ่นไหนอะไรยังไงสีอะไรตอนที่ผมจะซื้อผมก็ปรึกษาเขาเยอะอยู่
อย่าง anniversary อะไรเงี้ยค่ะเจษเรายังหวานกันเหมือนทุกปีไหมหรือคู่เราก็แบบชิลๆแล้วไม่ซีเรียสแล้ว
ครับ ก็จะเป็น เทอมยาวๆมากกว่าไม่ใช่แบบทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอะไรแบบเนี้ยครับเป็นปีหนึ่งอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ว่าก็ควรจะถือว่าเป็นวันสำคัญแล้วก็ทำอะไรให้กันหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นแบบทุกเดือนก็ไม่ไหวครับถังแตกครับ
ใกล้ยังคะ
อ่ะ ตอนนี้กี่ปีแล้วคะที่นับวัน
3 ปีมั้งครับ
อ๋อ3579นะเลข
สามครับเอ้ยอย่าแช่งสิ เขาแช่งเก่ง
ยังไงอ่ะ
ใกล้ยัง
กลัวไหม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 3579ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ ถ้าถามเขาเขาจะบอกว่าผมหมดโปรตั้งแต่ปีแรกแล้ว ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบกลัวอะไรครับ
อันนี้แสดงว่ามันอันนี้ใกล้ anniversary ยังคะเจษคะ
เออ พี่จะถามดิผมถ้าผมตอบผิดไปผมเดือดร้อน
หลักฐานมัดตัวไปเลย
คือมันไม่ ชิบหายแล้วดิ
จะไม่ได้หรอ
เอาเป็นว่าพี่
อ๋อไม่เดือนหน้า
แต่ก็พิเศษพิเศษทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ไม่แต่ว่าเขาปกติเขาน้อยใจไหมเพราะดิวไอ้วิวก็เป็นแบบเหมือนแบบขี้งอนเวลาเราจำนู่นจำนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยเราง้อเขายังไง
ช่วงแรกๆจะแบบไม่เข้าใจกันแต่ช่วงหลังก็เริ่มชินแล้วแหละว่าผมก็ลืมเป็นปกติ
ก็รักเนาะรัก
รักครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ